สวัสดีครับผมเนลอิงกฤษนะครับก็วันนี้นะครับผมมาเล่นภาพยนตร์นะครับเรื่องนาคีทวิภพนะครับรับบทเป็นนะครับคนสนิทมือขวาของชาญนะครับยังไงก็ฝากภาพยนตร์ดีๆเรื่องนี้ด้วยนะครับนาคีทวิภพครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ พี่โบ พี่ เย็นไหม นี่นะเย็นนะพี่จะเอาอะไรพี่เจี๊ยบเลยเดี๋ยวไม่รู้โอไม่ดูพี่ เย็น อันนี้คือเย็นใช่ไหม เย็นโอเคโอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับ ในหนังเรื่องนาคีทวีภพนะครับวันนี้ผมเล่นเป็นมือคนสนิทของชาญเหมือนกันคนหนึ่งนะครับก็ยังไงเราฝาก ชมกันในภาพยนตร์ตัวจริงลงจอด้วยนะครับยังไง เจอกันครับ
สวัสดีค่ะจีน่าพิมมาดานะคะนักแสดงหน้าใหม่จากค่ายมหามงคลฟิล์มค่ะคราวนี้จีน่าก็มาถ่ายเรื่องนาคีทวีภพนะคะก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามชมภาพยนตร์เรื่องแรกของจีน่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุริพรหารักษ์ชื่อเล่นชื่อหลิวอายุ 14 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอรนุชแสนวงศ์ชื่อเล่นชื่อใบตองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอันวานีตวิเชียรชื่อเล่นชื่อเอวาค่ะ
ฝากผลงาน สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ชื่อสถาพรเจริญสุภโชคกุลชื่อเล่นชื่อดังครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายธีรพงษ์นิยม ชื่อเล่นชื่อติ๊กโก้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อพีรวัฒน์นิยม ชื่อเล่นชื่อโดโด้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายยงยศจันทึกชื่อเล่นชื่อแอดครับ
สวัสดีครับ ผมอนุพงศ์พิจูกุลครับชื่อเล่นชื่อดักครับผม ครับ
ฝากผลงานเรื่องนาคีวิภพด้วยนะครับ
บ๊ายบาย รักนะจุ๊บ
สวัสดีค่ะชื่อกัลปานะคะ ชื่อเล่นนานา สวัสดีค่ะ ชื่อเกดประภาแซ่จูชื่อเล่นจี
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิยาพิกุลชื่อเล่นเอมมี่ค่ะ
สวัสดีครับ ซาปิงคัชตะนัสนกครับ ฝากนาคีทวีภพด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อพิสิทธิ์พงษ์จอดนนะครับพิโก้ครับ ฝากผลงาน นาคีทวีภพด้วยนะครับ
แนะนำตัว
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ชื่อเล่น
ชื่อปุ๊กปิ๊กค่ะ
โอเคจ้ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ขอฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ป๊อปคอร์นค่ะ ฝนทิพย์นะคะ ฝากผลงานนาคีทวีภพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เบสซีรักสุนะค่ะ ฝากละครนาคีทวีภพด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ ผมเก่งครับ
ผมควรครับ
ฝากให้ทุกคนติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องนาคีทวิภพด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ทุกคนตั้งใจกันอย่างเต็มที่ครับทุกส่วนในกองครับ ขอบคุณครับ